สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ กับรายการนี่ดาวเองค่ะ รายการอาหารเพื่อสุขภาพในสไตล์ Low Carbohydrate and High Fat ค่ะ วันนี้เรามีเมนูพิซซ่าแบบไร้แป้งเข้ามานำเสนอค่ะ ซึ่งให้พลังงานกับร่างกายทั้งหมด 2,023 กิโลแคลอรี่เท่านั้นเอง แต่ร่างกายของแต่ละคนเนี่ยนะ ต้องการพลังงานที่แตกต่างกัน ต้องเอาไปปรับใช้ให้เหมาะสมกับร่างกายด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ขั้นตอนและวิธีการทำนะคะ อย่างแรกเลยเราก็เอาชีสค่ะ ไปละลายในไมโครเวฟก่อนนะคะ หลังจากนั้นแล้วเราก็เอาแป้งอัลมอนด์ที่เราเตรียมไว้ค่ะ ผสมไปกับชีสที่เราละลายแล้ว แล้วก็ใส่ไข่ไก่ไป1ฟองนะ หลังจากนั้นแล้วก็คนส่วนผสมทั้ง3อย่างเนี่ยค่ะ ให้เข้ากันนะคะ พอเข้าจับตัวเป็นก้อนดีแล้วนะคะ เราก็เอาแป้งอัลมอนด์ที่เราได้เนี่ยนะคะ ไปวางบนกระดาษไขนะคะ ซึ่งเราก็เนี่ยพยายามคลึงนะคะ คลึงให้เขาเป็นแผ่นกลมๆค่ะ พอเสร็จเรียบร้อยนะ เราก็ค่อยๆเอากระดาษไขเนี่ยนะคะ ที่เราคลึงเขาไว้ออก หลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็ค่อยๆพับขอบของพิซซ่าขึ้นมาค่ะ ซึ่งขอบของพิซซ่าเราเนี่ยนะคะ เราไม่ได้ใส่ชีสค่ะ เราก็เอาแผ่นอัลมอนด์ของเรานะคะ ไปอบในเตาอบค่ะ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็เอาซอสมะเขือเทศนะคะ ที่เราทำเองเนี่ยทาลงไปให้ทั่วเลยค่ะ พอทาลงไปทั่วดีแล้วนะคะ หลังจากนั้นแล้วเราก็มาตกแต่งหน้าพิซซ่ากันอย่างแรกก็คือใส่พริกหวานนะคะ เหลือง เขียว แดงตามใจชอบเลย บางคนเนี่ยอาจจะไม่ชอบทานพริกหวานนะ เพราะอาจจะเป็นแบบนิสัยชินจังไม่ชอบทานพริกหวานก็ไม่เป็นไร เราก็ใส่มะเขือเทศ ใส่ ผักอย่างอื่นก็ได้ หรือไม่ใส่เลยก็ได้นะคะ เราอาจจะใส่แต่เนื้อสัตว์เช่น เบคอน แฮม ไส้กรอก หรืออะไรต่างๆที่เราชอบรับประทานเลย หรือแม้แต่แซลมอน หลังจากนั้นแล้วเราก็ใช้มอสซาเรลล่านะคะ โรยไปให้ทั่วเลยนะคะ เพื่อจะได้ให้มันแบบ เยิ้มๆหน่อยๆนะคะ หลังจากนั้นก็เอาเข้าเตาอบเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ เพื่อให้ชีสของเราเนี่ยนะคะ ที่เราโรยหน้าไปเนี่ยละลายค่ะ พอเขาละลายแล้วเนี่ยนะคะ เห็นไหมเอ่ยเนี่ยเห็นไหม ความร้อนเนี่ยดันเอาชีสขึ้นมา น่ารับประทานมาก ถ้าคุณได้ยินเสียงนะ ตอนที่อบนะคะ มันจะน่ารับประทานมากเลยค่ะ หลังจากนั้นแล้วนะคะ พอเราได้พิซซ่าของเราแล้วนะ เราก็จะมาตัดแบ่งพิซซ่ากันค่ะ ก็แบ่งตามใจชอบเลยนะคะ ก็ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็สุดแล้วแต่ค่ะ อันเนี้ยมื้อนึงอ่ะก็ทานได้แค่ชิ้น 2 ชิ้นเอง ยังไงพลังงานมันก็ไม่เกินอยู่แล้ว แบบพลังงานที่เราบอกไป 2,000 กว่ากิโลแคลอรี่นะคะ แต่กินแค่ชิ้น 2 ชิ้นน่ะก็อิ่มมากแล้วค่ะ เป็นไงคะ พิซซ่าแบบไร้แป้งค่ะ ทำได้ง่ายๆไม่ยุ่งยากเลยนะคะ เมื่อรับประทานแล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ยมีสุขภาพที่ดีร่างกายแข็งแรงนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ดูสิว่าคลิปหน้าเราจะทำเมนูอะไรกัน ไปติดตามรับชมกันเลยในคลิปหน้านะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ